รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวชประเทศไทยนะคะไม่ได้มีแค่แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติแต่ยังมีสถานที่ที่เต็มไปด้วยความรู้และแรงบันดาลใจตามก้องไปเจอนี่วันนี้นะคะก้องจะพาทุกคนมาพร้อมกันที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติปทุมธานีพื้นที่การเรียนรู้ที่น้อมนำแนวคิดเกษตรพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนมาดูกันว่าเกษตรยุคใหม่ที่ไม่ใช่แค่ปลูกผักแต่ยังเป็นศาสตร์ที่พลิกชีวิตได้จริงตามก้องมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตามก้องไปเจอนี่นะคะพาทุกคนมาที่นี่ค่ะมาที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีที่นี่นะคะคือศูนย์เรียนรู้เกษตรกรรมแห่งอนาคตที่นำแนวคิดนะคะเกษตรทฤษฎีใหม่มาพัฒนาให้เข้ากับสังคมยุคปัจจุบันเราจะได้เห็นเทคโนโลยีหรือโซนนิทรรศการสุดล้ำนะคะพิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเรานะคะและลองนะคะเวิร์กช็อปเกษตรอินทรีย์ไปดูกันนะคะว่าวันนี้ค่ะเกษตรสมัยใหม่นะคะจะเป็นยังไงทำได้ง่ายแค่ไหนค่ะไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับนี่ค่ะคุณเมย์ค่ะ คุณเมย์คือ
เจ้าหน้าที่สื่อสารสัมพันธ์ค่ะ
นี่ถ้ามาที่นี่ก็ต้องเจอคุณเมย์มีกี่คนคะ
เกือบเกือบสิบคนค่ะ
อ่าซึ่งบอกก่อนเลยที่นี่เนี่ยสุดยอดมากใครก็ตามที่มีครอบครัวพ่อแม่ลูกอยากให้มาอ่ะข้างในเป็นอะไรคะคุณเมย์
เป็นนิทรรศการเป็นพิพิธภัณฑ์ในอาคารค่ะ
อ่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเมย์พาพี่ก้องเที่ยวหนึ่งวันก็ไม่หมด
แล้วมีกี่กิจกรรมคร่าวๆทั้งวันพาลูกมานะคะทำกิจกรรมเสร็จปุ๊บกินข้าวก็มีอาหารที่กินด้วย
สิบกิจกรรมแหละค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถที่ได้เห็นอะไรที่เป็นพื้นฐานหรือเป็นรากเหง้าของความเป็นไทยของคนเราอ่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้จะพาไปดูไฮไลท์อะไรบ้างคะ
ค่ะ พิพิธภัณฑ์ในหลวงรักเราซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์หลังใหญ่ของที่นี่เราก็จะมีทั้งหมดสิบหกโซนเฉพาะในพิพิธภัณฑ์หลังนี้นะคะสองเส้นทางค่ะเดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ
อ่า ค่ะ มาถึงด้านหน้าเข้ามาปุ๊บก็จะเจอนี้เลยคือประวัติพิพิธภัณฑ์เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นประวัติของพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
เป็นหนึ่งนะ ตะรอหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
รหนึ่งค่ะจัดตั้งโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อ่ะ
ได้เล็งเห็นความสำคัญของภาคการเกษตรระหว่างพระมหากษัตริย์ทรงงานทรงคิดค้นทรงวางต้นแบบให้กับเกษตรกรคนไทยก็เลยสร้างพิพิธภัณฑ์หลังนี้ขึ้นมาต้องบอกว่าเพื่อเฉลิมฉลองที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านทรงครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปี
อืม อ่า ด้านนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นริ้วขบวนพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะหรือพระราชพิธีพืชมงคลนั่นเองค่ะต้องบอกว่าพระองค์ท่านนะคะทรงคิดริเริ่มวางแผนในภาคการเกษตรให้แต่ประชาชนคนไทยค่ะ
ฮะ และบอกก่อนนะชาติอื่นไม่มีมีแต่ชาติไทยที่มีนะคะจงภูมิใจไว้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ
อันนี้นะคะคือรถซึ่งเป็นรถพระที่นั่ง
ใช่ค่ะ เป็นรถยนต์พระที่นั่งค่ะ ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงขับ แล้วก็สมเด็จย่าทรงนั่งข้างค่ะ
อยู่ที่นี่เลยนะคะสามารถมาชมกันได้เลย
ได้ค่ะ
ต่อไปเราไปชมกันต่อค่ะไป
ไปเลยค่ะ
ด้านหลังคืออะไรคะอันนี้
เป็นชุดทรงพระอักษรค่ะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ จะเห็นว่าพระองค์ท่านค่ะ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งจะเป็นหนึ่งข้อในหลักการทรงงานของพระองค์ท่านเช่นกันค่ะ
อ่าในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้สิบห้าโซนมีอะไรบ้าง
ชั้นที่หนึ่งนิทรรศการในหลวงรักเรา
อ่า
ชั้นที่สองชื่อว่าโซนน้อมนำคำพ่อสอน ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ ก็ยังมีในส่วนของสัมผัสสะท้อนวิถีภูมิปัญญาของเกษตรไทยอะค่ะ อีกหนึ่งโซนนะคะ ก็จะมีโซนสนองพระราชปณิธานค่ะ ก็จะเป็นการสารงานต่อค่ะ จากรัชกาลที่เก้า ก็คือในหลวงรัชกาลที่สิบ
โอ้ทั้งหมดเยอะมากๆมาทั้งวันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเต็มที่เลยเดี๋ยวเราค่ะไปลงมือทำเวิร์กช็อปด้วยตัวเองกันดีกว่านะคะกันที่พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งค่ะอ่าเมื่อมาถึงตรงนี้คือนะคะ
<laughs>
Wisdom King Farm พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรตินะคะซึ่งอยู่ตรงบริเวณนี้เองด้านหลังนี้จะเป็นอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของฐานการรู้โคกหนองนาโมเดล แต่ว่าจะมีในตัวของคาเฟ่ที่คั่นอยู่
อ่า โคกหนองนาโมเดลนะคะซึ่งเป็นการสืบสานต่อยอดมาจากในหลวงรัชกาลที่เก้าบอกก่อนว่าเรานี่โชคดีมากที่มีในหลวงรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบมาอาไปเดินชมกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเป็นส่วนของอะไรคะอันนี้
ผลิตภัณฑ์ของทางเครือข่ายพิพิธภัณฑ์การเกษตรของเราค่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะอันนี้เป็นกาแฟ
เป็นกาแฟค่ะ หรือจะแบบบดที่เราบดให้เรียบร้อย
เออ เออแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกน้ำ
ใช่ค่ะ ก็จะมีพวกหมักเม่าค่ะ
มีผลิตภัณฑ์คุกกี้
ใช่ค่ะ
นะคะนี่ของพิพิธภัณฑ์นี้หมดเลยไปเรียนรู้กันต่อดีกว่าค่ะ
ใช่ ได้ค่ะ
ค่ะโอ้โหพูดถึงเนี่ยอากาศยังไม่ร้อนนะคุณเมย์เนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นช่วงเช้าๆสายๆค่ะ ก็จะได้สัมผัสบรรยากาศแสงแดดแบบนี้ค่ะ
อืม
กิจกรรมยอดฮิตของเราก็จะมีการทำนาดำแล้วก็นาโยนกล้า
เออ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ค่ะ จะให้ทางพี่ก้องได้ลองทดสอบการโยนกล้าละกันค่ะ
อืม ค่ะเรามาถึงแปลงนาแล้วค่ะวันนี้นะคะก้องจะมาลองทำค่ะ
นาโยนกล้าค่ะ
นาโยนกล้ากันนะคะที่นี่เลยค่ะที่
ที่ฐานการรู้หนึ่งไร่พอเพียงแล้วก็จะเป็นฐานการรู้แปลงนาค่ะ
อ่ากล้านี่คือต้นกล้าของต้นข้าวนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีสามสเต็ปด้วยกัน
ค่ะนะคะ
ชูก้า
ชูก้า
ย่อตัว
ย่อตัว
โยน
อ๋อก็จะกระจายเองอู้ตายแล้วเขาก็ต้องโยนทั้งไร่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่าก็จะเป็นแบบนี้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราว่าเป็นภาคการเกษตรทำยังไง มีลักษณะแบบไหนบ้างอ่า
แล้วคุณผู้ชมก่อนเราจะกินข้าวแต่ละเม็ดเนาะแล้วเขาต้องชูอย่างเงี้ยนานมากเลยนะโอ้คิดถึงหลักสิชาวนานี่ไม่ใช่ง่ายนะ
ใช่ค่ะ แปลงนาที่เห็นนี้เราทำนาทุกวัน แต่เราจะไม่มีการเก็บขึ้นมานะ ก็จะปล่อยให้เขาเติบโตเหมือนสองแปลงที่พี่ก้องเห็นอยู่ด้านหลังค่ะที่เห็นล้อมตาข่ายไว้เพื่อป้องกันพวกนกต่างๆที่จะมาจิกไป
อ๋อ อ๋อ คือเมื่อโตอย่างนี้แล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมาเป็นแบบนี้ละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เกี่ยวก็ต้องเอาที่เคียวมาเกี่ยวลงไปจับเป็นกอละเกี่ยวจากนี้ต่อเรามีกิจกรรมอะไรอีกฮะ
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเดินไปมุมนู้นค่ะเพื่อที่เราจะได้ไปสู่
อ่ะ จบไปแล้วค่ะ กับงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ที่เหล่าแบรนด์และครีเอเตอร์รอคอยกับงาน Thailand Social Awards ที่ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบสาม แล้ว มีคนดัง อินฟลูเอนเซอร์ และแบรนด์ต่างๆ ตบเท้าเข้าร่วมคับคั่ง Thailand Social Award ครั้งที่ สิบสาม จัดขึ้นโดยบริษัทไวไซต์ประเทศไทยจำกัด เป็นผู้ผลิตและพัฒนาซอฟต์แวร์ด้านการวิเคราะห์ข้อมูลการตลาด งานนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อให้ความสำคัญกับวงการโซเชียลที่เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ อีกทั้งยังร่วมส่งเสริมการใช้โซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์ และยกระดับวงการโซเชียลด้วยการมอบรางวัลเชิดชู ผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียยอดเยี่ยมในสาขาต่างๆ ปีนี้มอบถึง หก กลุ่มรางวัลได้แก่ Best Brand Performance on Social Media Best Creator Performance on Social Media Best Content Performance on Social Media Best Performance on Platform Rising Creator Platform on Social Media และ Special Award ซึ่งผู้ที่ครอบครองรางวัล Special Award ไปครองคือ คุณเบ้นอรรถพลหนุนดี ที่คนในโซเชียลต่างเห็นตรงกันว่าเป็นบุคคลที่ใช้โซเชียลมีเดียได้อย่างสร้างสรรค์ และสร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเป็นที่รู้จักระดับโลกค่ะ มาถึงจุดนี้จุดไหนครับคุณเมย์
ค่ะ อันนี้จะเป็นหนึ่งฐานการเรียนรู้ค่ะหนึ่งไร่พอเพียง
จะรู้ว่าในหนึ่งไร่เนี่ยเราจะปลูกอะไรบ้าง
ใช่
อ่ะเดินตรงไหนคะ
อันนี้จะเป็นการจัดการพื้นที่ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตามหลักของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
ค่ะ
ก็บอกว่าในหนึ่งไร่เนี่ยเราควรทำอะไรบ้างแต่โอ้ท่านก็วางแผนให้เราเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ อย่างด้านหน้าก็จะเป็นเรื่องของสมุนไพรก็จะเป็น้เสลดพังพรอ่า
โอ นี่กลุ่มนี้คือกลุ่มสมุนไพรเสพังพรดูแลปกปักแมลงแมลงต่างๆพวกเราเนี่ยมีบุญนะที่ได้เกิดใต้แผ่นดินของในหลวงเนาะ
ใช่ค่ะแมลงสัตว์กัดต่อย ค่ะ
รัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบนะคะซึ่งท่านก็ทรงวางแผนอย่างให้เราหมดแล้ว
ค่ะ
อยู่แบบพอเพียงจริงๆนะคะ
เดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้าต่อค่ะ
ต่อค่ะ อันนี้คือนาน้อยคอยน้องนะใช่ไหมก็คือในหนึ่งไร่ก็ปลูกข้าว
<laughs> ใช่ค่ะ ปลูกข้าว ใช่ค่ะ
ตามที่เรากินได้
ก็คือปัจจัยสี่ของเราเลยค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวด้านหน้าของเราจะเป็นเรื่องของการเพาะเห็ดค่ะ
อ่ะมาถึงจุดนี้
อ่ะ ก็จะเป็นโรงเห็ด
ในหนึ่งไร่เนี่ยก็จะมีโรงเพาะเห็ดไปด้วย
ใช่ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นเรื่องของจุลินทรีย์ที่เราก็จะมีต่างๆให้ได้ชมค่ะ และในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านเนี่ยก็ทรงศึกษาค้นคว้าด้านการจัดการดิน ก็เลยเป็นนักวิทยาศาสตร์ในเรื่องของดิน
นี่
อ่า
ฟังแล้วขนลุกจะร้องไห้น้ำตาซึมเห็นไหมคือท่านคิดทุกอย่างให้กับชาวไทยนะคะแล้วเนี่ยเวลาที่ไปขายก็ขายแบบนี้ถูกไหมเนี่ยคุณดูคิดอย่างนี้ให้เลยว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนเนี่ยต่อปีต่อเดือนเท่าไหร่หนึ่งไร่ทำอะไรได้บ้างเท่าไหร่อะไรจากนี้เสร็จปุ๊บไปไหนคะ
ใช่ ค่ะ ส่วนมุมนี้ อันนี้ที่เห็นเป็นร่มแม่ค้าหนึ่งคัน แต่เชื่อว่าเขาก็จะมีความสามารถพิเศษก็คือ
แอนนั่นแอ นคืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นโรงเห็ด
โรงเพาะเห็ดค่ะร่มหนึ่งคันกันเนี้ยร่มแค่เนี้ย
อ่าเป็นโรงเห็ดนอก ค่ะ
แต่เพาะเห็ดได้หมดในการที่จะค้าขายทำมาหากินเป็นอาชีพแล้วก็อยู่เลี้ยงชีพได้อีก
อันนี้จะบรรจุได้ประมาณเจ็ดถึงแปดร้อยก้อนค่ะ
เออ อ่ะ ต่อค่ะ
อ่าถ้าเราเดินไปมุมนู้นก็จะมีด้านนี้เลยค่ะ
ทางไหนคะ
จากที่เห็นที่เราเดินมาก็จะมีเรื่องของพืชผักสวนครัวค่ะเรา
นี่อันนี้ก็พอสมควรหมดเลยแต่ถ้าเกิดเราต้องการให้แบบประหยัดมากขึ้นก็ทำนี่มีพลังงานแสงอาทิตย์แบบ
ใช่ค่ะอาชาของเขา ใช่โซลาร์เซลล์ใช่ค่ะ
ทันสมัยมาก หูแสงเห็นไหมเนี่ยคุณดู
ใช่ค่ะ ส่วนด้านนี้ถ้าพี่ก้องชอบออกกำลังกาย หรือว่าไม่มีเวลาแต่อยากรดน้ำต้นไม้ไปด้วย ก็จะมีจักรยานสูบน้ำค่ะ
นี่จักรยานสูบน้ำอีก
<laughs> ใช่อันนี้เป็นนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีขึ้นมาค่ะ ที่ประหยัดด้วยค่ะ แล้วก็ได้ทั้งออกกำลังกาย แล้วก็แบบปั่นน้ำจะออกทางมุมนู้นก็จะมีสองที่จะมีมุมนู้นกับมุมด้านขวามือของพี่ก้องค่ะได้ออกกำลังกายด้วยได้รดน้ำต้นไม้ไปด้วย
เนี่ยเออ อืม คิดว่าพอแล้วล่ะคุณเมย์เดี๋ยวเหงื่อแตก
ได้ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวเราเดินไปเลยค่ะ
จุดไหนต่อคุณเมย์ ตรงนู้นเหรอโอ้โหคุณเมย์ค่ะ
ค่ะ <laughs>
อันนี้มีหมูป่าด้วยนี่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
คือก็สามารถในหนึ่งไร่ก็เลี้ยงหมูได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ง่ายๆดูสิคะนี่ทำไมถึงเลี้ยงหมูป่าล่ะเขามาหาเราแล้วคุณเมย์
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นหมูเพราะว่ามูลของเขาก็สามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยได้
เขาเขาไม่กลัวคนเนาะ
<laughs> ไม่กลัวค่ะ เพราะว่าเด็กๆจะมาเล่นอยู่ทุกวัน
อืมน่ารักมากเลยหมูป่าหมูป่านี่ก็อันนี้ก็ปลูกผักนะคะ
ปลูกผักค่ะ
กินกันนะคะหรือว่าทำขาย
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัด
อีกหน่อยก็อายุพอสูงกว่านี้หน่อยก็ก็จะมีผัวสักคนหนึ่งไปทำอย่างนี้อยู่เนาะสักไร่หนึ่งอะเนาะอยู่กับผัวได้ไหมได้
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะ
ผัวเก็บเห็ดกินกับผัวสองคน
ถ้าชอบกินไข่ไก่ ไข่ไก่ก็อันเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นเล้า แต่ตอนนี้เราได้หมด เรากำลังเปลี่ยนรุ่นเขาค่ะ ก็เลยนี้ยังมีการพักอยู่
เออ
แต่ถ้าเป็นกิจกรรมครอบครัวหรือกิจกรรมท่องเที่ยวค่ะ
อืม
เราก็จะมีให้เด็กๆน้องๆค่ะ ได้มาเก็บไข่
ในหนึ่งไร่เนาะ
ค่ะ
ถ้าเก็บไข่กินทำไข่เจียวอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> ได้
เนาะ อ่าได้ได้
เดี๋ยวเราเดินไปต่อค่ะ
มาจุดนี้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในบ้านอยู่อาศัยที่สามารถทำได้คือเป็นบ้าน
บ้านดินค่ะ
บ้านนี้มันดียังไงคุณเมย์
มันเย็นค่ะ ก็คือถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยข้างในเราเข้าไปแล้วก็จะเย็น แต่ถ้าหน้าหนาวเราก็จะเกิดความอบอุ่น
อ่ะ คุณเมย์บ้านดินเนี่ยคือเวลาที่อยู่จริงๆเนี่ยก็อยู่ได้อย่างนี้เหมือนปลอดภัยแข็งแรง
ค่ะ แข็งแรงถามว่ามีอายุนานไหมประมาณเกือบร้อยกว่าปีค่ะ ก็จะมีการซ่อมแซมค่ะ
โอ้โห ตายแล้วตายใหม่อะเนาะ
<laughs>
เห็นมีอาหารดองอาหารดองให้เห็นดูวิธีการทำโอ้โห
ใช่ เป็นเรื่องของการถนอมอาหาร
เนี่ยดีมากๆเลยนะเนี่ยมาตรงนี้ก็เป็นจุดของอะไรฮะ
เราเรียกว่าฐานการเรียนรู้เกษตรพอเพียงเมืองค่ะพี่ก้อง ดังนั้นเราก็สามารถใช้วัสดุทุกอย่างที่เรามีภายในครัวเรือน ปรับประยุกต์ใช้ได้
อ่ะอยู่ข้างล่างต่อค่ะ
ไปค่ะ
สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยกว่าหนึ่งไร่
ค่ะ
ก็คือใช้พื้นที่ไงคุณเมย์พูดต่อ
อันนี้จะเป็นการปลูกผักบนพื้นปูน
แล้วก็ปลูกแบบนี้ก็ได้อันนี้คือ
ตระกูลไม้เลื้อยหรือว่าจะเป็นพวกหม่อนก็ได้ เป็นเรื่องของการปลูกผักในวงบ่อปูนซีเมนต์
ผักเคลนี่อร่อยไหมกินกับสลัดเลิศๆเออ
ได้ค่ะอร่อยค่ะ การปลูกข้าวในวงบ่อปูนซีเมนต์
โอ้โห ดีมากเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นต้นกุ้ยช่าย
อ่ะที่เราทานกุ้ยช่ายที่เวลาไปกินกุ้ยช่ายอันนี้ก็ต้องกุ้ยช่าย
ใช่ แต่ว่าวิธีที่เราทำให้เป็นกุ้ยช่ายขาวก็คือที่อยู่ด้านหน้าแต่อันนี้
ก็คือเอาเอาเอาของครอบไว้
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
โอ้นี่ไงกุ้ยช่ายขาว
อ่า
อ้าย
จะมีการปลูกผักกับหัวหนึ่งกระถางปลูกได้สองต้น อันนี้จะเป็นการปลูกผักกับหัว
นี่กับหัวคือยังไงคะ
ค่ะค่ะ
ปลูกได้สองต้นคือด้านบนกับด้านล่าง
ใช่ค่ะ
เก๋มากแล้วก็แบบนี้ปลูกกับท่อ พี วี ซี
ใช่ แล้วก็จะมีการปลูกผักกระสอบแบบนี้ออกไป
เก่งมากเลยในวิธีการคิดต่อค่ะ อันนี้เป็นเรือนเพาะกล้าให้กับเพาะกล้าก็คือทำง่ายคือเป็นมุ้งลวดง่ายๆเลย
ใช่ ก็จะได้ประมาณสัก สิบห้า วันกำลังดี ก็คือนำไปปลูกได้เลย
แล้วก็ไปปลูกแต่ถ้าเกิดเด็กๆอยากมาเป็นกลุ่มคณะนะคะที่สามารถที่จะมาอยู่รวมกันเป็นคณะคณะตรงนี้เรามีที่พัก
ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles>
อ่าให้ไปดูค่ะ
อันนี้ อันนี้ก็จะรับประมาณ ห้าสิบ คนขึ้นไปอันนี้จะเป็นค่าย
นี่
ถ้าเป็นตึกสองตึกนี้จะเป็นห้องนอนมาตรฐาน
อ่า
หนึ่งห้องนอนได้สองคน
ติดต่อที่ไหนติดต่อพวกนี้มาดูเงี้ย
ติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วิสดอมคิง ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
อ่า
หรือพิมพ์ว่าสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติได้เลยค่ะ
เปิดปิดกี่โมงย้ำอีกทีค่ะ
ค่ะ ที่นี่นะคะเราเปิด เก้าโมงจนถึง สี่โมงเย็น เราปิดให้บริการก็คือวันจันทร์และก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
ค่ะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบเนี่ยทรงอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ดีที่สุดเลยนะคะคุณเมย์พี่ต้องหิวมากๆเลยอะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แถวนี้มีให้พี่ต้องกินอาหารอะไรบ้างไหม
เดี๋ยวจะพาไปที่ร้านกินอยู่ดีของทางพิพิธภัณฑ์การเกษตรเองค่ะ
อ้าว โอ้ my god เชิญค่ะจอยสวัสดีครับน้องใหม่
อ่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นคนอยุธยาค่ะ
ใหม่เป็นคุณยุทธยาเปล่า
เป็นคนเสนา
พี่เพิ่งไปเที่ยววัดมาเอง
ค่ะ ที่บอกว่าเป็นคนอยุธยาเนี่ย พื้นเพคุณพ่อคุณแม่อยุธยา ใหม่เนี่ยมาเกิดที่จังหวัดนนท์ เราก็เหมือนพูดรวมว่าเราเป็นลูกครึ่งอยุธยานนทบุรีอะ
ใหม่
ค่ะ
เธอมีกระด้วยเนาะซูมดูซูมดูเธอมีกระนะใหม่เธอแต่งหน้ามายังไงเธอทำไมมีกระ
อ่ะ ดีแล้วเป็นรายการแรกและครั้งแรกที่ใหม่ก้าวมาโชว์หน้าสด สาเหตุของการที่อายุ สี่สิบสาม ลูกสองนอนน้อย นี่ดูคลิปสิคะ ใหม่เลี้ยงลูกอยู่บ้านทำกับข้าวหน้าก็สดแบบนี้เห็นไหมคะ แต่ทุกอย่างอ่ะเราต้องทำงานทำมาหากินถูกไหมพี่ก้อง มันต้องเร่งต้องรีบตลอด
อืม
คุณผู้ชมขาใหม่มาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนหน้าของตัวเองและคุณผู้ชมได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางผู้หญิงทางผู้ชาย แป้งพับคุณใหม่ซื้อหนึ่งได้ถึงสาม แป้งพับอยู่ในตัวนี้ มีรองพื้นค่ะ มีคอนซีลเลอร์ เท่ากับว่าประหยัดเงินประหยัดเวลา สวยครบจบในหนึ่งตลับ ด้านซ้ายแต่งหน้าด้วยแป้งพับคุณใหม่ ด้านขวายังไม่แต่ง ทาแป้งคุณใหม่ให้โชว์ดูอย่างนี้เลย
เนี่ยดูกะดูกะ
กะนะคะ อันนี้ไม่ได้แต่งเติมขยี้ได้เลย ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ เริ่มจากใต้ตาค่ะ ฝ้ากับกะเมื่อกี้มันแตกต่างไหมคะหายไปไหนอะเห็นไหมคะ
อืม
นี่คือหนึ่งนาทีอะปกปิดคุมมันกันน้ำกันเหงื่อกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ มีสองเฉดสีค่ะ ศูนย์หนึ่งคือขาวขาวเหลืองศูนย์สอง
อืม
ค่ะ ผิวคล้ำผิวแทนผิวน้ำผึ้งผิวสองสี ใหม่จะมาท้าในเรื่องของคุมมัน คุณผู้ชมหาพี่ก้องหา ถ้าหากว่าหน้าเรายังไม่ได้ใช้แป้งคุณใหม่ มันจะมันแค่ไหน มันแบบนี้พี่ก้อง
โอ้มันมาก
ว่าใช้แป้งคุณใหม่นะคะมันจะเป็นยังไง คุณผู้ชมลองคิดดูนะ เดี๋ยวใหม่จะทำให้ดูเลย อันนี้ไม่ได้มีการตัดต่อ ไม่ได้เล่นมายากล ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้น ดู อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เห็นไหมคะ แทบจะไม่มันเลย กันน้ำได้ไหม หลายๆคนถาม
ได้ด้วยเหรอโอ้โโห
อ่ะดูคุณผู้ชมค่ะมันกันน้ำยังไง ถ้ามันไม่กันน้ำมันจะไหลเป็นคราบสารสกัดค่ะใหม่ใส่เยอะมากเลยค่ะใหม่ใส่ไฮยาวิซีคอลลาเจนที่สำคัญคือมันจะเพิ่มความชุ่มชื้นจัดเซ็ตโปรคู่หูคุณใหม่
อืม
ห้า ชิ้นจ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมสบู่สครับกาแฟเป็น หนึ่งร้อย สายแรกที่โทรมาเร็วที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 หรือว่า add ไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่ ขอโปร แปดเก้าเก้า นะคะบอกพี่ก้องก่อนเลยค่ะว่าสบู่สครับกาแฟขัดแล้วแบบรู้สึกได้เลยเอาได้หมดเลยค่ะ
อืม
เห็นไหมคะ ความจั๊ว
เออขาวอ่ะ
จ่ายแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง สามารถจองสิทธิ์ก่อนได้
เออ
เงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไร สบายๆค่ะ ต้นเดือนกลางเดือนสิ้นเดือนออกเมื่อไหร่ทักไปออกแอดมินเลยเราจองให้ก่อน และมีบริการเก็บเงินปลายทางเราสบายเราใจดีอยู่แล้วค่ะ
อืม
ใส่สารสกัดที่ไม่เหมือนใครค่ะ ใส่ทัวร์มาลีนไปด้วยค่ะ ที่อยู่ในแป้งพับขายของต่างๆ สายหมดแล้ว
ไม่ทำไง
ใหม่เพิ่มให้อีก เก้าสิบเก้า เซตสุดท้าย
อ่า
ที่โทรมาทันที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 หรือว่า add ไลน์ที่ at sign คุณใหม่ คุณจ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พี่ซอนยาเป็นนางแบบโกอินเตอร์ก็ยังใช้น้องโมอามีนาน้องโมบอกเลยว่าเฮ้ยพี่ใหม่มันเบลอผิวได้ดีมาก
เออ เออ
มันเนียนมาก
เออ
เหลือ สิบสอง
ว้าย
เซตสุดท้าย
ขอขอขอหน่อยขออีกนิดขออีกนิดได้ไหม
ใหม่เพิ่มไปอีก แปดสิบแปด เซตสุดท้ายและจะไม่เพิ่มอีกค่ะ โทรมาที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่ at sign คุณใหม่
โอ้โหเลิศมากเลยใหม่จ๋าขอบคุณมากนั่งทานอะไรต่อที่นี่ก่อนนะที่ร้าน The Second บี เค เค นะคะที่เสนาวังหินนะคะร้านเขาเนี่ยอาหารอร่อยเบเกอรี่ดีเครื่องดื่มเลิศกลับไปท่องเที่ยวต่อนิดนึงนะอ่ะหนูฉีดน้ำไปก่อนลูก
อืม ค่ะ
ตอนนี้ค่ะเรามาอยู่กับผอ.ประเสริฐนะคะผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์เกษตรสวัสดีค่ะผอ.
สวัสดีครับพี่ก้องครับสวัสดีครับ
ครับ ผอ. เป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวกล้องวันนี้
ใช่ครับพี่ก้องครับ
อ่าผอ.สั่งกล้องกี่อย่างครับวันนี้
เก้าอย่างครับพี่ก้องอ๋อครับ
โอ้โห หิวแล้วค่ะผอ.ครับไปเลยไหมครับไป
ครับไปไปเลยครับพี่ก้องครับไปครับทานอาหารเลยนะครับ
ครับไปค่ะค่ะไปค่ะ มาแล้วค่ะน่ากินมากเลยนะคะคอนเซปต์ร้านกินอยู่ดีคืออะไรครับผอ.
ชื่อร้านกินอยู่ดีจริงๆแล้วในบริเวณนี้ทั้งหมดเราเรียกว่ามาดูพาวิเลียม
อ้าว
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะร้านหา
โหมีกี่มีหลายโดมมากเลยเนาะ
หลายหลายโซนหลายทั้งโซนทั้งหมดเนี่ยเรียกว่ามา
มีร้านกาแฟด้วย
ใช่ครับ
ร้านนี้เริ่มต้นยังไงครับผอ.
วัตถุดิบของเราเองอย่างพี่ก้องเคยเห็นแล้วว่า
โอ้
หงเราก็มีถ้าเราปลูกผักเองอะไรเองต่างๆนะครับเราก็เลยว่าทำยังไงให้เขามาที่นี่นะครับแล้วก็จะได้ความรู้ด้วยได้กับบริโภคได้ในด้านของกาแฟอาหารด้วย
อ่า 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 ได้ของดีๆ
ใช่ครับ
ปลอดสารกลับบ้านด้วยข้างหน้าเราเนี่ยคือมาจากในฟาร์มเราหมดเลยถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เด็ดๆของเราคืออะไรก่อนอันแรก
อ๋อพลาดไม่ได้เลยยำเส้นแก้ว
นี่คืออันนี้ค่ะ
นี่ครับยำเส้นแก้วครับพี่ก้องครับเป็นอาหารที่ลดน้ำหนักได้เป็นครับของไข่เจียวผำนะครับ
อ่า ก็
ผำนี่นะครับเป็นพืชน้ำเล็กๆนะครับโปรตีนสูงมากนะครับครับ
อืม อืม อืมไข่เจียวผำอร่อยไม่เคยทานครั้งแรก
นะครับ ใช่ครับแล้วก็ผักทยาน้ำมันหอยนะครับใช่ครับเนี่ยครับเหมือนเขาเรียกว่าบางทีคนเขาก็เรียกว่าคะน้าเม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยอ่ะ อ๋อเหรอ มีกลิ่นกระทะ
ครับ
ไม่เค็มไปไม่หวานมันกำลังดีเลยค่ะ
ครับ เปิดให้พี่ก้องทานนี่ครับ อันนี้คือแกงเลียงกุ้งสดมีเห็ดนางฟ้าด้วยนะครับก็จะมีพวกฟักทองพวกอะไร
อืม สดสบาย
ครับน้ำพริกลงเรือครับ
อ่ะ
เป็นสูตรเด็ดสำหรับนะครับแล้วมีเครื่องเทศในผักต่างๆเยอะแยะมากเลยนะครับ
มีผักสดๆแล้วทานกับไข่ต้ม
ใช่ครับพี่ก้องครับ
ไข่ต้มเบจิติ้งอุ้ย
มีตั้งแต่ผักติ้วนะครับที่หาทานยากนะครับ
เออรสชาติดีอ่ะ
ครับข้าวกะปิบวกกับผักพื้นบ้านของเรานะครับมีโอเมก้าสามมีวิตามิน
ชอบ อ่ะ อืม
บี นะครับ
กะปิดีเนาะอืม
signature ของเราอีกอันหนึ่งครับ
นี่อะไรครับผอ
ข้าวมันเห็ดครับแล้วผสมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะครับอันนี้ต้องเรียนว่าของเราเอง
มันกรึบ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 ดีมากเลยอ่ะ
ครับน้ำอ้อยสดนะครับผลิตโดยพิพิธภัณฑ์ของเราเองนะครับเรามีแปลงปลูกอ้อยอินทรีย์นะครับหวานธรรมชาติครับพี่ก้องไม่มีน้ำตาล
อืม อันนี้ดีมากเลย
ไอศครีมไข่ผำ
เอ็มบอกว่าอบแห้งแล้วเหมือนอะไรฮะ
เหมือนชาเขียว
โอ้เหรอ
ครับก็ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันเหมือนกันครับเสริมกระดูกได้ครับต้องครับก่อนที่จะมาเป็นไอศครีมไข่ผำเนี่ยเราต้องมีงานวิจัยด้วย
โอ้ดีมากบอกโปรโมชั่นอีกทีหนึ่ง
ครับสำหรับที่ท่านผู้ชมที่ชมรายการนะครับแล้วก็มาทานอาหารแล้วก็บอกร้านว่ามามาจากรายการของพี่ก้องนะครับถ้าสั่งอาหารตั้งแต่สองร้อยบาทขึ้นไปเราแถมน้ำอ้อยฟรีหนึ่งขวดนะครับ
นะฮะมาจากรายการกล้อง ครับ อ่า
ถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้เท่านั้นนะครับพี่ก้องครับ
อ่า หรือโทรมาถามก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด สอง แปด ศูนย์ หก นะคะหรือไปที่
ครับ
Facebook ของร้านกินอยู่ดีพิพิธภัณฑ์การเกษตรนะคะเปิดปิดคือตามเวลาราชการเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ
พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรตินะคะไม่ใช่แค่แหล่งเรียนรู้แต่คือศูนย์กลางแห่งภูมิปัญญาที่สืบสานพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้าปรับแนวคิดให้เข้าใจธรรมชาติแล้วเราจะพบกับความสุขที่แท้จริงขอบคุณผอ.ประเสริฐมากค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบคุณพี่ก้องครับ
และขอบคุณทีมงานผอทุกคนเลยนะคะบอกก่อนนะคะว่าเทปนี้กล้องเรคคอร์ดค่ะ
ครับ
ลิ้นติดโปรแฟร์ นี
บรรยากาศแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะเราจะได้สัมผัสแน่นอนนี่คืองาน
่ ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์หกแปด
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะคะ ถึง สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ ที่ชั้น จี เซ็นทรัลพระรามสามนะคะ กว่า หนึ่งพัน เมนูค่ะ
ไปช็อปกันได้เลยไปอิ่มอร่อยกันได้เลยค่ะ
สินค้าทุกร้านมีโปรและราคาจับต้องได้ อย่าช้าค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ไปอย่างนี้ เด็ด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 ทีเด็ดยำ
โอ
นั่งกินปักหลักเลยนะ
้ นั่งร้านนี้เลยค่ะหยุดไม่ได้ต้องกินร้านนี้อันนี้อะไรคะคุณ
ลูกชิ้นปลาแท้เยาวราชค่ะ
น้ำจิ้มเด็ดมากคุณเป็นมะนาวแท้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แซลมอนดองนะคะมาทั้งเซตอย่างนี้แล้วก็มาพร้อมกับนี่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดเซตเนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่แซลมอนทั้งกล่องอะค่ะพี่อยากจะกินแบบเกาหลีอะมีข้าว
นี่ โอ้
อ๋อซิมิอ๋อมีมีมีค่ะ
แล้วสาหร่ายอะไรเงี้ยมีไหมคะ ที่เด็ดนี่เขาเด็ดจริงๆ
อยากกินของอร่อยเด็ดๆนะต้องมาร้านนี้ค่ะทีเด็ดยำในงานนิติโปรแฟร์ค่ะ
ที่เด็ดยำ ค่ะ
ค่ะ
นี่ไม่เคยเห็นข้าวหลามที่แบบกระบอกเล็กๆน่ารักอย่างนี้เลย
อะไรคะคุณขา
ข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคุณทีค่
โอ
คุณดูข้นาดเล็กมากๆกระบอกนี้นะคะกระบอกเท่าไหร่คะ
ะ ค่ะ ค่ะ ยี่สิบห้าบาทค่ะ
มีกี่หน้าเป็นข้าวเหนียวขาวถั่วดำข้าวเหนียวดำถั่วดำอันนี้เนี่ยต้องไปอบร้อนก่อนไหมก่อนกินไหม
ค่ะ ทานได้เลยค่ะของทำใหม่วันต่อวันถ้าอยากทานร้อนเวฟได้ค่ะ
อันนี้ก็มีข้าวหลามช็อตไม่ต้องมานั่งเคาะให้เสียเวลานะคะก็
ใช่ค่ะ
ชุดนี้กี่บาท
มี
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะ My God ถั่วดำเม็ดเม็ด อยากอร่อยอย่างนี้ฉันต้องมาที่ไหนคะ
ร้านนี้สิคะข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนทีค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ของเราไปแน่นอน
หลามจิ๋ว
วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะที่ชั้น จี ชั้นพระรามสามบอกแล้วงานที่โปรแฟร์เรานะคะราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์ และนี่ก็คือตามก้องไปเจอนี่ที่พาทุกคนมาเรียนรู้เกษตรกรรมแบบยั่งยืนวันนี้เราได้เห็นเกษตรอินทรีย์ไม่ใช่แค่อดีตของไทยแต่เป็นอนาคตที่สำคัญต่อโลกใบนี้และใครก็ตามนะคะที่อยากสัมผัสแนวคิดแบบนี้เต็มๆต้องตามก้องมาที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีกันนะคะเพราะที่นี่ไม่ใช่แค่การปลูกพืชแต่คือการปลูกชีวิตค่ะตามก้องไปเจอนี่เราจะออกเดินทางวันเสาร์เจ็ดโมงเช้าทางช่องสามบอกเลยว่าสัปดาห์หน้าพิเศษมากๆแน่นอนค่ะห้ามพลาดนะคะ